อุ้ยอันนี้แผนกแป้ง อันนั้นแผนกปั้น อันนี้เป็นไส้หมูเนาะ
มีหมูหน่อไม้ หมูแดง หมูสับ
ต้องปั้นมือเท่านั้นนะไม่สามารถใช้อย่างอื่นปั้น
ใช้เครื่องได้
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
อันนี้มันเป็นของฝากเราจะหิ้วไปก็ได้
ไส้เผือกสองข้างทางเห็นไหมอันนี้โอ้ย
เนี่ย อันนี้ อะไร
ไดนาโมก็มีเอาร้านไหนล่ะไปใกล้ๆหน่อยดิ
ฝั่งนู้นฝั่งนี้
กำลังหาแป๊บนึงพี่เดี๋ยวกำลัง
นี่ไงหม้อเยอะๆนี่ไม่เอาอ่ะเนี่ยแม่อีทซาลาเปาขนมจีบ
ตอนนี้เราเข้าสู่อำเภอพิบูลมังสาหารถึงตรงนี้จะเห็นว่ามีหม้อซึ้งเป็นแบบเรียงเรียงเรียงหลายชั้นเนี่ยตั้งเต็มเลยเดี๋ยวขอลงไปดูว่าเขาขายอะไร
นาที เดี๋ยวมันจะเศร้านะ
ทำไมอะคะ
มันซึ้งไงซึ้งไงซึ้งไง
คุณย่า
อยากเศร้าก็ลงฮะ
อ่ะ
คนกำลังเยอะ
อ้าวเร็ว
ชิมชิมชิม
คนกำลังเยอะเลย
อ้าวเดี๋ยวเราลงเลยละกันเราดูว่าใครมุงร้านไหนคนมุงเยอะๆนะ ลงเลย
อ่าเอ้าเดี๋ยวมันก็เป็นความแปลกนะฮะ
โอ้โห มีความแปลกอะไรคะ
เป็นความแปลกที่ พิบูลมังสาหารเนี่ย
ต่อแถว
มีร้านขายซาลาเปา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ทำอะไรคะ
ไหนอ่ะ
ต่อแถวต่อแถว
อ๋อต่อแถว
ร้านคุณยาย
โอ้ได้ทำสดเลยนะคะ
อยู่ด้านหลังว่า
มีตังค์เปล่าเอา
ยี่สิบบาท
เขาขายยังไง นี่ค่ะลักษณะของเขาก็คือก็จะมีหม้อ เป็นอย่างเงี้ยหลายๆร้านนะคะตรงนี้ก็มี ทั้งถนนเลย
ก็มีแหนมใบมะยมด้วย วิน่ากินเนาะ แหนมใบบักย่อม แหนมหมูด้วยนี่ เออน่ากินนะเอาไปลองกินเล่นดี
ไปไหนไปไหนไม่อยากรอคิวเหรอ
โอ้ยร้านมีเยอะแยะนะ
อ่ามีเยอะแยะไม่ต้องไปรอคิว
แต่ปัญหาคือเงินอยู่ไหน
ไม่ได้เอาเงินมา
ว้าย นี่ไงสวัสดีครับ คุณยายถามหน่อยทางนี้ทางนี้คุณยายทำไมแถวเนี้ยเขาขายซาลาเปากันเยอะ เพราะอะไรอ่ะ
ทั้งๆที่เป็นคนอีสานเป็นอย่างคือขายซาลาเปาค่ะทำไมเราไม่ขายไก่ย่างส้มตำกันทั้งถนนเลยชาวกบาล
เออ
มัน
เฮา
ไก่ย่างส้มตำนะมันมีเยอะแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่า
อันนี้มันเป็นของฝากอะไรจะหิ้วไปก็ได้จะทานตรงไหนก็ได้ทานในรถก็ได้อะไรประมาณนั้นค่ะมันง่ายกว่า
แล้ว ทำไมมันเป็นซาลาเปาแล้วมีตั้งหลายร้านเต็มไปหมดเลย
คือที่ขายการขายตามถนนเนี่ยนะคะมันจะเป็นโซนถ้าโซนไก่ย่างก็คือไก่ย่าง
อ๋อเหรอ
ถ้าอย่างมะพร้าวเผาท่าวารีอ่ะมันก็เป็นมะพร้าวเผาอันนี้โซนนี้มันจะเป็นซาลาเปาค่ะ
อ๋อ
แล้วมันเป็นมันมีตำนานมายังไงอ่ะที่ที่ขายซาลาเปาแถวเนี้ย
สูตรแรกอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่ามันมีอยู่ร้านหนึ่ง เมื่อเมื่อก่อนสมัยยายเป็นเด็กนะคะมันมีอยู่ในเมืองอันนั้นเขาขายดีขายดีมาก
อ่า อืม อ่า
มันไม่พอที่ลูกค้าจะบริโภค
อ๋
อ
เนี่ย
อืคนขายน้อยกว่าคนซื้อมันอร่อยคนเลยทำตามๆกันแล้ว
ม
มันก็เลยพอนานมามันก็เลย ประยุกต์กันขึ้นมา
อ๋อ
ต่อกันมา
แต่แต่สูตรใครก็สูตรมัน
ก็ตามตาม
สูตรใครก็สูตรใคร
ไม่ใช่ว่าลูกจ้างแตกออกไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีค่ะ
ซาลาเปานี่น่าจะมาจากอาหารจีนปะสิบลูก
ลูก ลูกละเท่าไหร่คะ
อันนี้เจ็ดบาทค่ะ
เจ็ดบาท
ลูกละเจ็ดบาทกล่องละสิบลูก
แต่แต่บางร้านก็ขายถูกกว่าเจ็ดบาทถูกไหมคะ
บางร้านก็ขายหกบาทบางร้านก็ขายห้าบาท
ก็แล้วแต่
แต่ต่ำกว่านั้นไม่มี
อ๋อ
อ๋อไอ้นี่ลูกละเจ็ดบาทเนาะ
อืม
อะไรบ้าง
สิบลูกก็
เจ็ดสิบบาท
ยี่สิบบาท
เฮ้ย <laughs> เจ็ดลูกกันร้อย
ฮะ พกเงินมายี่สิบบาทไง
<laughs>
โอ้ยน่าสงสารเราเมียให้มาน้อยโอ้ยน่าสงสารเราเมียให้มาน้อยจังเลย
ว้า
วะ
ยคุณยายรู้ความจริงได้ยังไงอ่ะ
ยังบ่มีเมีย
ค่ะมาหาเอาแถวนี้นะ
สั่งกับให้แน่
ยังบ่มี
แล้วหาให้มันพ่อเลี้ยงตัวเองได้ลูก
ยังโสด โอ้ยลูกค้าประจำเขาบอกว่าของยายเนี่ยไส้เยอะ
<laughs> อะไรนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ให้ไส้เยอะ
แป้งน้อยไส้เยอะอันนี้ก็มีผล
เขาก็เลยชอบติดใจ
อ
อ๋อืเป็นเช่นนี้นี่เอง
ม ชนะกันที่ไส้
เออเนี่ยลูกค้าประจำแบบเขาชื่นชมอย่างเงี้ยแถมอีกสักกล่องหนึ่งฮะ
อ่า <laughs> เอาเอาทุกไส้เลย
เอาไส้
เอาทุกไส้ผสมกันมาเลยดีกว่าเพราะเราไม่เคยกินไง
เออ เอาไส้หมูมีไหมฮะ
มีค่ะมีหมูสับหมูแดงหมูหน่อไม้หวานทั้ง
เดี๋ยวชิมเลยดีกว่า มา
ไม่เอาหัว
นี่ ตรงนี้เลย เอ้ยของใครก็ไม่รู้นะ เฮ้ย
อันนี้ของใครคะ
ทำไว้ให้ใครเขาอ่ะ
ไม่มีหนูเอานะ
เออ
ไม่มีหนูเอานะ
ไม่มีของใครเขาเอานะนี่
<laughs>
ครับเดี๋ยวชิมเลย
อันนั้นจะเป็นไส้เผือกค่ะ
ชิมเลย อันนี้ไส้เผือกเลยฮะ
มา
ค่ะ
อ๋อดีครับชอบเผือกฮะ
เป็นหวานเผือก
original กินข้าวก่อนไหมพี่
วางวางวางไหมคะ
นี่
วางไหมคะ
ไม่เอาจะวางทำไมอ่ะ
ไม่กลัวหล่น
ไม่ร้อน
จะกินคนเดียวหมดอ่ะ
เอากินคนเดียว เดี๋ยวจะชิมหรอก พี่ละชิม
ไส้เผือก
อ่า เสียกินใช้ไส้หมู
อ่ามันมีดูยังไงคุณยายสีเขียวสี
สีเขียวคือหน่อไม้ค่ะ
อ๋อ
สีแดง
คือจะดูสีตามหน้ากล่องค่ะมันจะมีตามหน้ากล่อง
นอกไม่ อุ้ยอันนี้แผนกแป้ง
ข้าวอ่ะ
อ๋อ
นี่แผนกสอนแป้ง
นี่แหละช่วยเด็กเป็นพิธีกรที่
อันนี้เป็นไส้หมูเนาะ
ไส้หมูหมดนั่นแหละค่ะหมูแต่มันมีหมูหน่อไม้หมูแดงหมูสับ
อืม อืม
หมูแต่มันคนละรสชาติ
มันต้องปั้นมือเท่านั้นนะไม่สามารถใช้อย่างอื่นปั้น
ใช้เครื่องได้
อ้าวเหรอคะ
ใช้เครื่องก็มัน เครื่องมันแพง ล้านสองล้านห้า
อืม เหรอ แล้วมันจะพองขึ้นอีกหน่อยนึง
อันนี้มันยังไม่ขึ้นนะคะแป้งมันจะบวมขึ้นนิดหน่อย
ขึ้นอีกหน่อย ถั่วกับเผือกนะคะ อย่างนี้โอ้โหวันนี้ได้มาเห็นอลังการมาก
บอกน้องเขาหน่อย ชื่ออะไรนะ
โอ้ ว้าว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  นี่ค่ะ